อ่าสวัสดีครับทุกท่าน นี่ รถยี่ห้ออะไรครับเนี่ย Volkswagen Passat นะครับผม อ่ายางของ Bridgestone ปี สิบเก้า ยางเก่าก็จริงแต่ว่าเจ้าของก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าดอกมันหนามากนะผม ดอกนี่ยังกับยางใหม่ ครับ ยางยังดำอยู่เลยอะไม่ได้ไปแบบว่าไปไปเอาโค้กเช็ดยางเหมือนพวกรถบรรทุกก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ยางมันดีอยู่มันเลยยังดำอยู่ อ่า ดูครับผมนี่ Volkswagen Passat หนึ่งจุดเก้า ที ดี ไอ ได้เครื่องดีเซลโคตรประหยัดนะครับผม วิ่งต่างจังหวัดเนี่ย ยี่สิบ โลลิตร ถ้าคุณตั้งความเร็วประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ นะ ถ้าคุณตั้ง ร้อยหกสิบ มันก็ไม่ถึงแล้วครับ เอ่อ ยี่สิบ โลลิตรเนี่ยประมาณ ร้อย ร้อยยี่สิบ นะครับผม ค่อยๆไปนะ อ่า ไฟหน้า โคมไฟหน้าเปลี่ยนใหม่หมด ใสกิ้ง ใสกิ้งนะครับผมนี่ รถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีร่องรอย เอ่อ ถูกทุบหรืออะไรไม่มีนะครับผม บุบเบิบอะไรไม่มีเลย อ่า เนียนมาก แล้วผมจะบอกให้รถรุ่นนี้เป็นรถเก๋งเครื่องดีเซลที่ราคาประหยัดสุดแล้ว แล้วก็น่าใช้สุดด้วย อ่า ซ่อมอะไหล่ถูกด้วย ถ้าเทียบกับเบนซ์สองหนึ่งหนึ่ง คันนี้อะไหล่ถูกกว่า เออ จริงครับ โฟล์ค ออดี้ สโกด้า เซียสเนี่ย อะไหล่ถูกกว่าเบนซ์นะ อ่า ทำเป็นเล่นไป ก็ประมาณนี้ครับท่าน ก็ให้ดูครับ ภายนอกเนี่ยสวยงามไม่มีขูดขีดอะไร คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ภาษีปลายปีนู่นเลยครับผม แต่รถพวกนี้ขับไปไหนมาไหนตำรวจไม่ยุ่งอยู่แล้วผม ถ้าคุณขับแบบปกตินะ เออ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เอ่อ ไม่มี ไม่มีปัญหาจริงๆรถคันนี้ใช้งานได้เลยนะครับผม เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์หนาว ภายในสวย ภายนอกสวยมากนะครับผม ก็จะมีปัญหาแค่ปัญหาคลาสสิกของรถรุ่นนี้คือเก๊ะมันพังนะ ก็ไปทำกันต่อเองนะครับผม เก๊ะพังแล้วก็ belt เนี่ยดึงมามันไม่กลับต้องเอามือช่วยดึงกลับแค่นี้นะครับผม ที่เหลือใช้งานได้หมดนะ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกอาการประจำของรถรุ่นนี้ให้ฟังนะครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผม เขาเรียกว่า Passat บี ห้าจุดห้า แล้วก็อะไหล่มันเนี่ยจะใช้ได้ทั้ง บี ห้าจุดห้า กับ บี ห้า เนี่ยอะไหล่มันใช้ร่วมกันได้หลายตัว ได้ได้แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้มันเป็นเครื่องดีเซล เพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ไปครับผม มันรุ่นนี้ body นี้มันจะมีเครื่องสอง สองรุ่น คือดีเซล พันเก้าร้อย เทอร์โบ กับ อ่า ที่ขายในไทยนะ อ่า เบนซิน พันแปดร้อย ธรรมดาไม่ใช่เทอร์โบ เบนซิน พันแปดร้อย ก็เบนซินนะครับ มันก็จะไม่ค่อยถึกทนและดีเซล ดีเซลเนี่ยเรื่องเครื่องกับเกียร์หมดปัญหาไปได้ จบปัญหาไปนะครับ อ่า ก็ปัญหาอื่นๆด้านตัวรถของรถรุ่นนี้ ซึ่งทั้งเบนซินและดีเซลมีเหมือนกัน แต่เบนซินเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางกว่านะครับผม ต้องดูแลบำรุงเยอะกว่า แต่ดีเซลอย่างที่ผมบอกเนี่ย ตัดปัญหาเรื่องไอ เอ่อเครื่องกับเกียร์ไปได้ ก็ปัญหาต่อมาของรถรุ่นนี้คือกรมันจะพังกรประตูใช่ครับ กรประตูเนี่ยถ้าไปซ่อมมันคิดกันบานละพันพันห้าสองพันนะครับผม แต่อะไหล่ชุดซ่อมมันจริงๆกับเจ็ดสิบบาท นะครับผม แล้วก็ฝาท้ายพัง อ่า ก็อะไหล่ฝาท้ายในพันกว่าบาทจะแพงหน่อย แต่ว่ารถคันนี้ประตูทั้งสี่บาน ฝาท้าย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบหมด เออ ในราคานี้ และอีกอย่างซื้อรถมือสองอะถ้าคุณไปซื้อรถเน่าๆมาทำไม่จบนะครับ รถชนมาเนี่ยทำไม่จบ ถึงไม่ชนนะไม่แต่รถเน่าๆไม่ได้รับการดูแลนี่ก็ ทำเหนื่อยนะครับผม อ่า แล้วคันนี้ ที่ผมบอกอะไรถูกคืออะไร ผมเคยมีรุ่นนี้คันหนึ่งเครื่องเดียวกันเนี่ย ตอนนั้นพวงมาลัยมันหนักใช่ไหมครับผม ก็ได้ทำการตรวจสอบ วิเคราะห์แล้วก็สรุปเป็นที่ปั๊ม power นะครับผม ปั๊ม power เสียไม่มีแรงดันจากปั๊ม power โทรไปหาไอ้ไอ้ร้านขายอะไหล่ทั่วไปเนี่ย ที่มันอยู่ตาม กรุงเทพแหละที่คนเขาแนะนำว่าดีเหลือเกินนะครับ ทุกร้านเลยมันจะบอกว่าปั๊ม power ของรถรุ่นเนี้ย หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นสองพันบาทอะไรของมันเนี่ย คือถ้าคุณใช้โตโยต้าปั๊ม power เกิน สามพัน ก็ไม่เอาใช่ไหม อ่า แต่ผมซื้อแต่ผมไม่ซื้อกับพวกมันนะครับ ผมก็ซื้อปั๊ม power จากผมจำไม่ได้ว่า Shopee หรือ Lazada เนี่ยแหละ มันก็เหมือนเหมือนกันในสองเว็บเนี่ย ราคา สามพัน นิดๆ สามพันสองร้อย หรือ สามพันสามร้อย จำไม่ได้ เอาเปลี่ยนปุ๊บ พวงมาลัยใช้งานได้ปกติ ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาแล้วซื้อไปเจ้าของไม่มีปัญหาตามมาเลย คือ สามปีแล้วอะเออ ปั๊ม power ถ้าไปถามอู่ที่มันแนะนำกันก็เนี่ย ร้านที่แนะนำกันก็หมื่นกว่าบาท แต่ผมซื้อเองผ่าน Lazada แล้วผมซื้อผ่าน Lazada ทุกคนก็ซื้อได้นะผม แค่เข้าไป Lazada Shopee พิมพ์ว่าปั๊ม power Passat หนึ่งจุดเก้า ที ดี ไอ นะครับผม แล้วตอนนี้ผมไปเช็คราคาล่าสุดมันเหลือ สองพันหกร้อย แล้ว ก็ถูกลงไปอีกนะครับผม แล้วใครจะ ไปซื้อร้านหมื่นหนึ่งแล้วอ้างว่ารถอะไหล่แพงนี่ จะต้องโทษตัวเองนะครับผม ไม่ใช่โทษรถนะ เพราะฉะนั้น ก็รถคันนี้ผมรีวิวไว้เยอะแล้ว แต่ผมจะอัปเดตให้ดู เดี๋ยวคิดอะไรออกนึกอะไรออกเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่มันเนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม อ่า ใครสนใจรถคันนี้นะครับผม ผมรับประกัน ว่าเป็นรถที่ดี มากมากเลยคันหนึ่งตั้งแต่ที่ผมซื้อรถมาขาย นะครับผม ใครสนใจโทรมาเบอร์ที่ลงไปได้ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาท ด่วนเลยครับ สวัสดีครับ